สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่วันนี้จะมาอ่านวรรณคดีลำนำบทที่ 1เรื่องการผจญภัยของสุดสาคร เป็นกวีสี่แผ่นดิน ผู้โดดเด่น ทั่วโลกเห็นแซ่ซ้องร้องสรรเสริญ ผูกเรื่องราวเล่านิทานอ่านแล้วเพลินพาเราเดินท่องไปในวรรณคดี คือนักกลอนสุนทรภู่ครูของฉัน ประดับชื่อในวงวันสมศักดิ์ศรี 26 มิถุนามาอีกปี เชิญน้องพี่ร่วมรำลึกนึกถึงครู นี่คือบทกลอนเรื่องสุนทรภู่ครูของฉัน ที่ตังหวายส่งเข้าประกวดในวันสุนทรภู่ประจำปีนี้ ตังหวายอุตส่าห์แต่งอยู่ตั้งหลายชั่วโมง กว่าจะได้กลอนสุภาพความยาว2บทตามที่คณะกรรมการกำหนด แต่ความพยายามของเธอก็คุ้มค่า เพราะผลการประกวดกลอนวันสุนทรภู่ของโรงเรียนปีนี้ ตังหวายได้รับรางวัลชนะเลิศ คณะกรรมการจัดงานมอบหนังสือนิทานคำกลอนเรื่อง พระอภัยมณีและปากกาหนึ่งด้ามให้เป็นรางวัล ตังหวายรับรางวัลด้วยความภูมิใจ เธอหอบหนังสือพระอภัยมณีกลับบ้านไปอวดพ่อกับแม่และน้องชาย ทุกคนพากันดีใจ พ่อชมว่าตังหวายแต่งกลอนได้ดีมาก มีแววกวีตั้งแต่ยังเด็ก หากอ่านพระอภัยมณีจนจบเรื่อง เธอจะต้องแต่งกลอนได้เก่งยิ่งขึ้นแน่นอน นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ตังหวายจึงตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือพระอภัยมณีก่อนนอนแทบทุกคืน เวลาตังหวายอ่านหนังสือเต้ยน้องชายของเธอจะลากหมอนมานอนฟังอยู่ข้างๆ ส่วนพ่อกับแม่ก็จะปิดโทรทัศน์คอยนั่งฟังลูกสาวอ่านหนังสืออยู่ห่างๆ บางคืนแม่นั่งถักเสื้อไหมพรมไปพลางฟังตังหวายอ่านหนังสือไปพลางปล่อยให้พ่อนอน เอกเขนกบนเก้าอี้หวาย บางคืนมีเจ้าตุ่นแมวตัวโปรดหมอบนิ่งอยู่บนตัก คืนนี้พี่ตังหวายจะอ่านตอนไหนครับ เต้ยถาม พี่จะอ่านตอนกำเนิดสุดสาคร ตังหวายบอกขณะเปิดหน้าสารบัญหนังสือหาตอนกำเนิดสุดสาคร สุดสาครเป็นเด็กน้อยที่กล้าหาญมาก ตังหวายบอกน้องชาย แต่ก็เป็นเด็กชาย ที่น่าสงสาร เพราะมีแม่เป็นนางเงือกและไม่ได้อยู่กับพ่อ ไม่เคยเห็นหน้าพ่อด้วยซ้ำไป เพราะตอนที่สุดสาครเกิดมานั้น พระอภัยมณีผู้เป็นพ่อก็ไม่อยู่ด้วย สุดสาครเลยอยู่กับแม่และพระฤาษีที่เกาะแก้วพิสดาร ตอนที่พี่จะอ่านต่อไปนี้เป็นตอนที่นางเงือกกำลังจะคลอดสุดสาคร คอยฟังนะ พี่จะอ่านเดี๋ยวนี้แล้ว ตังหวายบอกน้องชายพลางขยับท่านั่งให้เข้าที่ เต้ยลากหมอนใบโปรดขยับเข้ามาใกล้ เสียงเจ้าตุ่นร้องเบาๆ เหมือนเร่งเร้าว่าให้อ่านได้แล้ว จะกล่าวถึงเงือกน้อย กลอยสวาทซึ่งรองบาทพระอภัยเมื่อไกลสถาน อยู่วนวังหลังเกาะแก้วพิสดาร ประมาณการ10 เดือนไม่เคลื่อนคลา ให้เจ็บครรภ์ปั่นป่วนจะจวนคลอด ระทวยทอดลงกับแท่นที่แผ่นผา จะแลเหลียวเปลี่ยวใจนัยนา ไม่เห็นหน้าผู้ใดที่ไหนเลย โอ้องค์พระอภัยก็ไปลับ ไม่เห็นกลับคืนมานิจจาเอ๋ย จะคลอดบุตรสุดใจเมียไม่เคย ที่ไหน ที่ไหนเลยจะตลอดรอดชีวา นาง ครวญคร่ำร่ำไรให้ละห้อย น้ำตาย้อย พลังพรายทั้งซ้ายขวา ให้กลุ้มกลัดอัดอั้นหวั่นวิญญา ด้วยเป็นปลาแปลกนางอย่างมนุษย์ สงสารนาง คลางครวญให้ปวดให้ปวน ให้ป่วนปวด ยิ่งร้าวรวดร้อนใจดั่งไฟจุด สะอื้นอ้อนอ่อนระทวยแทบม้วยมุด หากบุญบุตรบันดาลช่วยมารดา ให้นึกคำพระอภัยเมื่อไปจาก ว่าจะฝากโยคีมีคาถา นางตรึกตรองร้องร่ำทั้งน้ำตา คุณเจ้าขาไม่มาช่วยฉันด้วยเลย โอ้ครั้งนี้ชีวิตจะปลิดปลด พระดาบสเอาบุตรเถิดคุณเอ๋ย นางครวญคร่ำร่ำไรด้วยไม่เคย สลบเลยลืมกายดังวายปราณ พี่หยุดอ่านทำไมเต้ยแทรกขึ้น เมื่ออยู่ๆตังหวายหยุดอ่านลงดื้อๆ พี่อยากร้องไห้น่ะเต้ย สงสารนางเงือกจังเลยพี่สาวเงยหน้า จึง หน้าจากหนังสือกระพริบตาถี่เหมือนจะร้องไห้ พ่อกับแม่ได้ยินก็พากันหัวเราะ แม่วางมือจากเข็มถักไหมพรมแล้วบอกตังหวายว่า นางเงือกจะไม่เป็นอะไรหรอกลูก เพราะที่เกาะแก้วพิสดารยังมีโยคีอยู่ด้วย ก่อนพระอภัยมณีจะจากไปได้ฝากนางเงือกไว้กับโยคีให้ท่านช่วยดูแล เด็กหญิงพยักหน้าเหมือน จะพยายามเข้าใจ จากนั้นจึงเริ่มอ่านต่อ ฝ่ายโยคีมี พรตปรากฏกล้า นั่งรักษาทางธรรมกรรมฐาน แสงสว่างทางกสิณอภิญญาณ พระอาจารย์แจ้งจบทั้งภพไตร เมื่อเงือกน้ำร่ำเรียกก็รู้เหตุ นิ่งสังเกตว่าสีกามาแต่ไหน พลางหัวร่อ อ๋อเมียพระอภัย เขาฝากไว้วันจะลาไปธานี มันเจ็บท้องร้องอึงจะออกลูก จะต้องถูกได้หรือเป็นฤาษี แล้ว งกเงินเดินมาในราตรี ไหนอยู่ที่ไหนหวาไหนอยู่ที่ไหนหวา สีกา สีแก เอาโคมส่องมองเขม้นเห็นนางเงือกสลบเสือกอยู่ที่ทรายชายกระแส เป่ามหาอาคมให้ลมแปร ที่ท้อแท้ ค่อยประทัก กำลังนาง เห็นโยคีดีใจจึงไหว้กราบ สามาบาปช่วยวิบัติที่ขัดขวาง ความเจ็บปวดรวดเร้าไม่เบาบาง นางคลางพลาง พลิกกาย ฟายน้ำตา พระดาบส อดปากมิอยากได้ ใครใช้ให้มึงรักกันหนักหนา ส่วนลูกไม่ใคร่ออก สิบอกตา สมน้ำหน้า ปวดท้องร้องเบยเบย แล้วจับยามสามตาตำราปลอด จวนจะคลอดแล้วล่ะหวา สีกาเอ๋ย กูถูกต้องท้องไส้ไม่ได้เลย ยังไม่เคยพบเห็นเหมือนเช่นนี้ แล้วหลีกไปให้ห่างเสียข้างเขา ช่วยเสกเป่าป้องปัดกำจัดผี เดชะฤทธิ์อิสโรพระโยคี มิได้มีเภทภัยสิ่งไรพาน ทั้งเทวา อารักษ์ที่ในเกาะ ระเหตุเหาะลงมาสิ้นทุกถิ่นฐาน ช่วยแก้ไขได้เวลา กฤดาการ คลอดกุมารเป็นมนุษย์บุรุษชาย เนตรขนงวง นราชไม่คลาดเคลื่อน ละไม้เหมือนพระอภัยนั้นใจหาย มีกำลังนั่งคลาน ทะยานกาย เข้ากอดก่าย มารดรไม่อ่อนแอ นางกอดบุตรสุดใจ มิได้อิ่ม พ่อเนื้อนิ่มแนบข้างไม่ห่างเห แข็งฤทัยใจคอหายท้อแท้ ลงชุ่มแช่ชลธารสำราญใจ พระ หน่อนาถชาติเงือกชอบเลือกน้ำ เที่ยวผุดดำตามประสาอัชฌาสัย นางแม่เมียงเคียงข้างไม่ห่างไกล แล้วอุ้มไปนั่งแท่นแผ่นศิลา